ให้ทุกคนที่ตากอะไรตำแจ่วหน่อไม้ส้มแล้วเป็นอย่างเดียวเนาะปลากาแล้วยังแต่ที่ตาจะเฮ็ดเพิ่มก็คือ กร่อย กร่อยปลา นี่เนาะ นี่ แล้วก็จะมี มื้อนี้จะมีแต่เมนูปลา ปิ้งปลาก้อยปลาต้มปลาอุปลาแล้วก็ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวดิตาจะเริ่มแกะเอานี่ออกเลย
ทำไมข่อยได้เลย
<laughs> สบายดีดิตาซาเราไต่เด้อสบายดีเบิดสุขุทุกคนแล้วก็สบายดีพี่น้องฟังลาวฮานำแล้วก็สบายดีพี่น้องฟังไทยฮานำเด้อแล้วก็สบายดีเบิดสุขุทุกคนทั่วโลกเลยเด้อมื้อนี้ดิตากับน้องอ้อยก็จะมาเฮ็ด กับข้าวกินตอนเช้าเนาะทุกคนดิตาจะเฮ็ดจะเฮ็ดอ่าทอดปลาแล้วก็ปิ้งปลาแล้วก็ตำแจ่วหน่อไม้ส้มกินกับปีกเพราะว่าพ่อนี่มักกินประเภทปิ้งส่วนดิตากับน้องๆก็จะทอดเอาเพราะว่ามันเป็นปลาตัวน้อยเราจะระวังยากเนาะ ซอยมันกรอบๆมันจะกินได้เบิดเลยถึงกลางถึงหยังมัน ในส่วนน้องอ้อยเราจะ เป็นพายปีกปลาเนาะ ลิตาจะเป็นพายทอดแล้วก็ตำแจ่วเพราะฉะนั้นลิตาจะให้น้องเอา ทานในคลี่ใส่เตาเลยบ่ได้ดังไม้เนาะสิได้ จัดการน้องอ้อยแล้วก็จัดการปลา ไป ทุกคนเสียงคือสิบ่นในจักหน่อยแล้วก็ว่าช่วยแบบอยากไล่แหละเพราะว่ามีลูกมีหลานมาอยู่นำสามคน มีแต่ผู้ตองๆแตงๆเนาะ เนี่ยเบิ่งหมอจอยวันนี้จอยบักจอยซ่า วันนี้ยิงเขียวให้เบิ่งเลย หมอนี่ชื่อยังหมอนี่ ลูกหลานแต่ละคนเนาะทุกคน ใส่ได้น้อยเดี๋ยวมานี่เบิ่ง ไม่ต้องบอกคุณหุ่นเนาะ นะครับจะมาเดือดเผ็ดกันเลยกับทุกคนกับข้าวกับน้ำ
เยอะเยอะเยอะ
จะจู้ไฟข่อยมันลุกไม้ตีจะโดนเอาทานข่อยไปเลยจะไปเฮ็ดไฟข่อยหมด จะเอาทานทำมาใส่ขี้นี่อีกหน่อยนึงจู้ไฟข่อยก่อนมันลุก จะเฮ็ดทานข่อยหมดได้ค่ะ
Thank you Q F
จู้ไม้ตีเฮ้ย เลี่ยนนอนเลี่ยนกันยังเอาผืนกันเลย
เขาสินอนเวทนี่
ยัง ไม่ขออยาก เจ้าที่ขี้ยานจะยังบ่เอาออกให้ข่อยคืนนี่ เอาอีหยัง จะเป็นยังไงบ่แม็ก มาบอกมาบอกกับข่อยดีๆเบิ้งจะเป็นยังไงบอกกับข่อย
เป็นนะ เป็นเป็นน้องกับเอื่อย
เป็นยัง โอ้บ่แม่นดอกบ่แม่นมันจะให้จนสะบัดสะบีดบ่จัก เจ้าขี้โม้แม็กเจ้าขี้โม้ สิว่ากับข่อย เอาไปจี เบิ่งอีนิดหน่อยมาแพงแน่ เป็นไงน้องแล้วบ่ แต่ละคน อือหืออือหือแต่ละคนอ้าว ลงก่อน อ้าวลูกลูกรุ่งลูกรุ่ง ไอ้ไม่ไม่ได้ต้องลูกเบิ้งเบิ้งพอเลยสิฮะ เอาไว้เลย
ฮัลโหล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 
อุ้ยเมียนนี่ก่อนที่ยาก ทุกคนจะคิดดื้อที่ไปดีดวันอื่น เขาจะเฮ็ดกินก็เฮ็ดคลิปนี่ กูจะมากินบ่เขา กินอยังว่าถอดป่านี่
ดูแล้วว่าโอ้ย
ข้าจะกินถอดป่าเฮ็ด
มันชวนไปกินไปกินป่าป่าอีหยังละวะโอ้ยป่านี่ตุกไปยากอยู่ละวะบ่ไปลอกละวะ
ไปบนอื่น เนาะ โอ้ อยากว่าแย่
โอ้โห โอ้โหเป็นแผนเลย
กระมังกระทัง
ทำอะไรอย่ามากวนนะอย่ามากวนหุ่น
ปลาอันนี้หน่อยนี่ปลานิ่นหน่อย
หนี่ซิวไปเลยไม่ต้องกวนค่ะหยุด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  หยุดค่ะ ไปเลยค่ะพาหนกไปดีดวัดอื่นค่ะ ไปจอยเซอร์
ไปไปหาจับไปหาไปหาจับไก่ไป
อ้าอีตาจอยเซอร์ขึ้นมาดูอีกเถอะ
โอ้ถือตีนเสียอาย
อย่าเหตุแม็กอย่าเหตุ ไปนี่ โอ้เอื่อยเบิ่งเนี่ย
โอ้ยมัดยากแท้
น่ารักชิบพงเลย จ้าละความปวดชิบพงเลย
ตอนนั้นมัดง่ายๆบัดปัจจุบันนี้คือมัดยากแท้ อ้อยบีบนี่ให้แน่ สิมัด อ้อย บีบนี่ให้แน่สิมัดบีบนี่ บีบจะบีบอยู่รุมที่สิมัดอยู่เทิง
อยู่อยู่นี่นี่บ่
อืม
เย็นเนาะ
ปลาใจเย็นเนาะ ไม่ที่ ลิตาบ่มีตอกเนาะทุกคน มันก็จะสิแปลกๆเด้เนาะเวลาลิตาเฮ็ดปิ้งปลา ดีเลยที่มีน้องอ้อย แหละพากันเฮ็ดเล็บยาวได้เนาะ ใช้ชีวิตยากอีหลี เบิ่ง สามสิได้ เรียบร้อย โอเคเอาใหม่นั่นไปข้างขึ้นก่อนติ ค่อยๆเบิ่งนี่เด้อเพราะไฟรู้สึกว่าไฟมันอยากแห้งแหน่
เกลือมันคือเปื่อนฮะ
ไปพัดก่อนติ
โอเค
ตัวนี้มันเออนะเออมันบ่ทันได้พัดเลย เอานั่นเด้อพัดไฟทองไฟแท่งนะ เบิ่งเด้อลิตาสิจัดการร้านเนาะ
ได้ได้ว่าสิ
ร้านมันดื้อบ่ถึกหอมเนาะทุกคน ลิตาบ่ให้ร้านเป็นแบบนั้นเด็ดขาดลิตาจะจัดการ
ปลาน้องจะไหม้แล้วค่ะคุณพี่
รู้สึกว่าอยู่
พอได้แล้วนะคะ เดี๋ยวน้องจะไหม้แล้วค่ะ
อ่าเอาไป ขอเราบ่ได้ลองลองเอามือจุ่มมือค่ะ
นู่ค่ะผู้ที่ฉันแอกแอกแอกเลยค่ะ ไม่ได้นะไม่ได้นะเธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะผู้ที่ข่อยมือข่อยโพงเลย <laughs> สั่นเด็ดเด็ดเด็ดเอื่อยซอยเนี่ยเอื่อย
เด้ง
<laughs> เด้หอละ กรอบๆเด้อ
โอ้ยเต้นพี่เต้น เอามีตัวพี่นาไหมอะ
ไม่ใช่
มีตัวพี่นาไหมอะ
อืมเอื่อยนะ
มีตัวพี่นาไหมอะมาเดียว
บนนะ
มาแม่เขามาไปอันนี้เด้ มีเต้นกันว่าอะไรเนี่ย
แล้วโตหนูเหรอคะ มันใส่เสื้อแบบสั้นชีวิตเลยนะ เธอจะทำอย่างนี้กับน้องลงคอได้หรอ โอ้โห ถ้าจะหนูไปเที่ยวทะเลนะคะไปไปโซผู้บ่าวเกาหลีนะคะ ใส่ตัวแบบนี้ ตัวเพียวๆเดียวๆ
โอ้ย
เยอะเยอะไปไป อ่ะ บาเต็มอยู่นี่ก่อน ส่วนทางด้านก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เว้ย
เป็นอะไร
ปลามันเต้น อ๋อคือเต้นวะ
ทีแรกมันกระโดดขึ้นมาเลย
<laughs> ป่ามาเต็นตายืมเสือลองอ่อยมาหนู มันจะปลานิ่นหน่อยเว้ยตาตาตำเออจะตำเจียวทำไมสมแต่ที่ตาจะบ่ตำเผ็ดเพราะว่าตำเผ็ดร้ายมันกะ แสบกระเพาะหน่อยๆ <laughs> ของเด็กน้อยเอาไว้ของลิตา นี่คือเปียงปลาที่น้องอ้อยเปียงแล้ว
อืมเดี๋ยวนะฝากเดี๋ยว
เรียบร้อย ตอนนี้ก็ หมอเสียบหน้าของปอลิตากะ แจบเรียบร้อยแล้วทุกคนไฟบ่เขา
จะเกลือไปงวดเดี๋ยวก็ได้มันก็สักไปแล้ว
มันแปลว่าใส่ดอกเนาะ
หืม
มันแปลว่าใส่ดอกเนาะ
หมดใส่น้ำยาไปกินเว้ย เดี๋ยวว่าได้ไง
ไม่รู้นะ เรียบร้อยลิตาขาวคั่วกระพอมันนี่ โอ้ยยังทง ตักตัวเลยพอ
ครับอะไรก็นะ จะไปกินแล้ว
นี่น้ำปลาแดก
ไปเช็ด
น้ำต้มบ่ได้บ่
เย็นๆนะความเย็นเราที่ยังใส่ เดี๋ยวน้ำปลาแดกใส่
บ่เห็น อู้ลูกไปบ่โทษ เอาให้ข่อยหนึ่งตี้เจ้ากินเบิดปลาข่อยจะแม็ก ขนมข่อยได้ห่าน
ตัวนี้
คนมันเย็นๆ
เดี๋ยวนี้
บ่น้อยเด้ค่ะ
เย็น สมมือเสีย
มันมันผสมเนาะบีบมะนาวใส่ที่พอ มันระวังมะนาวในตู้ค่ะ ตาจะกดน้ำแปลกให้มัน เย็นๆแล้วที่ตาจังคอยใส่เนาะทุกคน สอบบังมาที่ตากันเนาะมาไปมามาไม่บ่ดังบ่ได้ได้ มะนาวกับแพงเห็นหน่วยหาพันอยากว่าเย่ มะนาวของเพชรใหญ่จักเทือเนาะโหดน้ำคนเบิ่งวันนี้ พอได้นี่พอใช้ได้นี่พอ
ปวดหัวก็ได้
มื้อนี้ลิตาก็แบบเก็บของกินหลายอย่างนี่นะทุกคน จะมีอบไก่นำที่เดียวจะเฮ็ดแต่สองเมนูสุดท้ายเอ้าหลายเลยอ่ะตลกแหละซีบกปก่อยนี่พอพอเนาะเรียบร้อยทุกคนก้อยปลาของลิตานี่ค่ะก็จะเตรียมไปกินข้าวพร้อมกันเลยเนาะเพราะว่ามันสวยแห้งแล้วข้าวที่ลิตาเฮ็ดเรียบร้อยทุกคนได้เบิ่งอันนี้คือก้อยปลามันจะเป็นแจ่วหน่อไม้ส้มจะเป็นปิ้งปลาที่น้องอ้อยปรีงหัวรำแล้วก็หางไหมเนาะอันนี้จะเป็นอูปลาต้มปลาจะต้มที่หัวอันนี้จะเป็นซุปหน่อไม้นี่จะเป็นผ้าขาวที่ลิตาเกียมเนี่ยกินตอนเช้านี่ให้เบิ่งทิปขาวเนาะทุกคนปานสิไปจังหันแลกกับซองซองเนาะปัจจุบันนี้ตากินข้าวโวจะดื่มไปได้ว่าต้องนั่งแบบไรมันก็เอาตะมาใส่ทุก
ดูแต่มันหักตัวนี้อู้ตาย
ลูกหลาน
ดื้อดื้อแล้วนะมึงนะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่นายจะดูอยู่เป็นเจ็บมือมันเป็นดมไล่เถื่อไรรู้แล้วว่าก็จะแต่ว่าก็
บ่คายก็บ่คายหรอก
เจ็บมือแล้วมันดมดูดูได้อีน้องดุงเขาเนี่ย มันบ่แพงขี้ เออมันบ่แพงขี้มันนี่ก็ให้แล้วบัดนี้
อืม
คือนี่เด้อให้แม่ป่าว่า
ดูคำเขาเนี่ย
มันดีใจขนาด
ยามยามอย่าอมนะคิวทีบจะนอนเด้อกินได้ไหมไปบ่เคยถีบพาจะไปแน่เมกไปบ่กินข้าวเบิดติ๊บนั่นเด้อไปเด้อกินบ่โดยว่าสิอืมจังสันตะว่ากินกินเดี๋ยวสิพาไปเรียน
มอนนี่แล้วคุณทีเนาะคนอยู่
ไปมานี่เจ้าจะสอนเอื้อได้เด้อ
ยำไม่ไหวยำไม่ไหว
ที่จะลบลงกันเลย
ถ้าหากว่าจะสอนอะไรจะก็จูงเอาเด้อเอื้อจะเป็นคนนั่งจะจูง
โอ้ยจะเป็นนางนอนที่ว่าหมอนี่
ขึ้นมา
กินได้อิ่มแล้วว่าเขาหันเอานี่เขาเอา เวียดเวียดบ่ผ่านแน่ เอาเขาเขานั่งนี่เขากินเขาอิ่มก่อน นั่นแหละอีลูกไม่ใช่แหละ มากินเขา
ลิตาก็ได้นั่งแก้ป่าใจป่าไว้ให้เล็กน้อยแล้วทุกคน เออ มาเมก <laughs> มาเมกมาเมกมันยักคอลิตา เบิ้งลิตาจะจัดการเมฆขึ้นเนาะจะเอาเสือนี่ยักคอเบิ้งเป็นจะไดหืม นี่ยักคอเลย ยักคอไม่ยัน มันการเมียนทุกคน ลิตาจะจัดการขึ้นเลยเนาะนี่เป็นจะได้แบบนี้หืม หืม <laughs> ยังบ่ยอมอยากเอาสิเสียดอีกเบิ้ง มอเมกหน่อยนี่ โอเคทุกคนที่ตากก็ได้กินข้าวแล้วเป็นอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็ออกกำลังหมู่อีกก็บอกเลยว่ายังอีกสองคนนะ <laughs> ลิตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามและก็รับชมเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่จะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย